เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะที่จริงกี้ถ่ายเสร็จไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะใช่
เออ ค่ะอืมอืม
ช่วงตอนถ่ายก็ ก็เหมือนเหมือนเราก็คิดถึงบรรยากาศในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ได้แบบมีเพื่อนได้ได้เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนได้ออกมาข้างนอกแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคิดถึงลูกบ้างเหมือนกัน
อืม
เพราะสนิมเยอะไหมฮะ
เออมีไปเวิร์กช็อปค่ะใช่ก็โชคดีก็ไปเวิร์กช็อปหลายวันอยู่ค่ะ
อ่า
ก็มีทั้งเวิร์กช็อปกับแม่แม่มีพี่จอย มีพี่หญิง
อืม
แล้วก็มีเวิร์กช็อปกับลูก
อืม
แล้วก็มีเวิร์กช็อปกับเอ่อลูกไม่ใช่
รู้ตัวเองอะเหรอ
ลูกในละคร
ไม่ใช่ลูกตัวเอง
ในละครด้วย
ลูกในละครค่ะ แล้วก็เวิร์กช็อปกับมาร์ชค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ก็เวิร์กช็อปหลายวันอยู่
เออ อย่าง บทบาทมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยพี่กี้มันตกใจไหมจากแบบเอ้ยแต่ก่อนเราเล่นเป็นใสๆแล้วเราเริ่มเล่นเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ไม่แหละ แต่ว่าที่จริงอายุ สามสิบเอ็ดก็จะให้แบบว่ารักใสๆจีบผู้ชายในโรงเรียนก็แปลกอยู่นิด
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เนาะ
นึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ตามอายุแหละค่ะ ใช
ค่ะ
่
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเราขึ้นเป็นแม่เร็วไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กี้ไม่ได้ติดนะคะเพราะว่าเพื่อนๆกี้ที่แบบเพื่อนๆนอกวงการกี้ก็มีลูกกันอายุเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วแต่คนสะดวก
อืมอืม
แต่ว่าในเรื่องก็เป็นคุณแม่ยังสาวอยู่ด้วยก็เลยแบบไม่ได้อะไร
อ่ะใช่ในเรื่องในเรื่องอ่ะที่จริงอ่ะเอ่อในเรื่องคือเหมือนเอ่อเพิ่งเรียนจบแล้วก็มีลูกเลย
ท้องไม่รู้เรื่อง
อืม
อายุประมาณ ประมาณยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลูกตอนอายุประมาณยี่สิบสามตอนนี้ลูกก็เลยแบบโตอายุประมาณแบบหกขวบ
อ่า อ่าอันนี้
ค่ะ
จะให้น้องๆดูด้วยไหมคะ
มากาเมีย
ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูทันหรือเปล่าเพราะว่ามันสองทุ่มใช่สองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งน้องนอน
เหมือนเหมือนแม่แม่
อาจจะดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแม่แม่ส่วนใหญ่ในวงการตอนนี้ก็อาจจะยังไม่กล้ารับงานละครเพราะว่ากินเวลาเยอะแต่ทำไมกี้ถึงตัดสินใจ
มันก็กินเวลาเยอะจริงๆกี้คงแบบว่าอาจจะไม่ได้รับเหมือนแต่ก่อนที่แบบว่า
อืม
ไม่เต็ม
รัวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามัน มันกินเวลาจริง คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบละครคืออาทิตย์ละสามถึงสี่วัน
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะให้คิวกี่วันเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
อืม อืม
ไม่รวมอาบน้ำแต่งตัวขึ้นรถมากองนะคะ
เออ
ก็เลยแบบว่ามันกินเวลาเยอะหน่อย
อย่างจบเรื่อง
บ่นคิดถึงลูกเลย
ใช่ก็คิดถึงก็คิดถึงแต่ว่าช่วงเออเขาเรียกอะไรอะสมัยนี้มันก็โชคดีมีแบบ FaceTime โทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ช่วงพักเที่ยงก็จะโทรหาเขาครั้งหนึ่ง
อืม
พักกินข้าวเย็นหกโมงโทรหาเขาอีกครั้งหนึ่ง
บอกเขายังไงบ้างครับบอกลูกยังไงก่อน
พอเรา
บอกเขามาถ่ายละครค่ะเขารู้แล้ว
อืม
แล้วแล้วแล้วน้อง
อ๋อเหรอ
จากที่เขาไม่รู้ว่าละครคืออะไรจนตอนนี้เขารู้แล้วว่าอ๋อมาถ่ายละครมา
เออ
มาทำงาน
ทำงานเขาเข้าใจว่าทำงานคืออะไรแต่แต่ก่อนเขาไม่เข้าใจว่าถ่ายละครคืออะไร
น้องๆมีงองแงไหมครับมามีไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีค่ะไม่มีเขาก็คุยรู้เรื่อง เพราะว่ากี้สลับกันวันที่กี้ถ่ายละครพี่ป๊อกจะต้องอยู่บ้าน วันที่พี่ป๊อกไปคอนเสิร์ตกี้จะไม่ถ่ายละคร
อ่า
สลับ
อืม
อย่างนี้กลับมาครั้งนี้ต่อยาวเลยไหมพี่กี้หรือว่าจะ
สลับคิวกัน
มีเรื่องต่อไปไหม
ที่ที่มีเออหรือจะพักต่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องต่อไปอะค่ะ ดูเป็นเคส by เคสก่อน เพราะว่าละครเรื่องนึงมันก็มีปัจจัยหลาย
เออ
ๆ อย่าง
อ่า
มันมันต้องเลือกบทยังไงบ้างพอด้วยความที่อายุอย่างนี้
อืม
มัน
แล้วมีครอบครัว
มันมันหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ มันไม่ได้แบบบทอย่างเดียวด้วย เดี๋ยวนี้มันก็ต้องดูแบบองค์รวมหลาย ๆ อย่างใช่ค่ะ
ก็ขอไหมแบบเอ้ยเอาเอาเอาเรื่องเรื่องเดียวพอนะ
หมายหมายถึงว่ายังไงนะคะ
ป๊อกพี่ป๊อก พี่ป๊อกเบรกไหมว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกไว้ก่อน
ไม่หรอกค่ะ คือเขาก็จะแล้วแต่เราว่าเราเราจะรู้ตัวเองแล้วว่าเราแบบไหวที่เท่าไหร่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็อู้ตายแล้วโทษทีค่ะ เราก็สามารถเลือกเองได้
คาดหวังแค่ไหนพอเรากลับมาแบบ
เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะแหละค่ะ ใช่ แต่ว่าเออมันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างอีกเยอะแยะเนาะเราก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
จริงๆมีผู้จัดแบบเสนอบทมาให้เยอะไหมคะช่วงหลังพอพอกลับมาเล่นแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี
ก็คือรอดูไปว่าจะรับอะไรอีก
ค่ะ มีแต่ถามว่าแบบยังรับอยู่หรือเปล่า
แต่เราก็เราก็รับใช่ไหมไม่ใช่เรื่องนี้แล้วก็แบบขอ
พัก
เรา
ขอพักก่อนอะไร
ไว้
เราก็เราก็ดูดูใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย
ดูไม่อยากจะบอกว่ารับหรือไม่รับหรืออะไรยังไง เพราะว่าไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งคือไม่ได้แบบ fix ขนาดนั้นค่ะ
อืม
อ่าถามถึงข่าวดีเพื่อนๆหน่อยครับไปเจอกันมาหรือยังครับกลับเพื่อนกลับมาที่ไทยแล้ว
ยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่าเขาคิวแน่นแบบ
อ๋อ
เขาทำงานทุกวันเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะสงสารเพื่อนดีตอนนี้เพราะว่า
เออ
เดินสาย
เขาทำงานทุกวันเลย
ค่ะ
อืม
ขนาดแบบว่าบอกว่ามีวันไหนเลิกเลิกเร็วไหมเขาบอกมีวันที่เลิกเร็วคือแบบหกโมงเย็นแต่วันรุ่งขึ้นอะตีห้าแล้วบอกพักเถอะเพื่อน
เออ
ไม่ <laughs> ก็เลย
อืม
ก็เลยยังนัดฉลองอะไรกันกันนี้นะคะ
เดือนนี้เขาไม่ว่างเลยสักวัน
เออ
หรอ
ว่ากันใหม่เดือนหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ
นานเหมือนกัน นานเหมือนกันนะคะ
จริงจริงจริงๆเรากับพี่ป๊อกอยากมีแบบ moment ฉลองอะไรให้เขาไหมครับแบบว่าข่าวดี
ที่ที่เจกี้กี้บอกว่าให้แบบมาที่บ้านพี่เดี๋ยวแบบนัดเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ยนางอยากกินหมูกระทะก็อ่ะเดี๋ยวจัดหมูกระทะให้นะเพื่อนแต่เพื่อนเอาคิวเพื่อนมาก่อน
เออ เออ เออ
เออ
คือเราอะได้
เราอะได้
เออ
เราอะได้แต่เขาไม่ว่างเลยอะค่ะก็อาจจะด้วยช่วงที่แบบสงกรานต์เขาหยุดยาวด้วยแหละ
ต้องรอ ต้องรอพี่ย่ากลับมาก่อนด้วยไหม
พี่ยาก็ยังไม่กลับมา
จะได้ครบทีม
เอ
พ
อืมี่
ว่ารวมตัวกันนะ
อยาก
นู่นอะปีละวันปีละครั้ง
ต่างคนต่างไม่ได้เนาะต่างคนต่างได้
ปีละครั้ง บางทีคุยแล้ว
คือเพื่อนก็ไม่ได้ว่าจะได้คิวพิเศษ
เหนื่อยใจมากต้องวันหยุดนักขัตฤกษ์
เออเออ
ต้องวันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงจะได้จริงๆเจอกันวันนักขัตฤกษ์
เอ อ
กลายเป็นกลายเป็นว่าคุณเป็นแม่คิวว่าง
ก็เลย
ง่ายกว่า
ว่างกว่าเพื่อน
ใช่เพราะว่าลูกหลับเราก็ว่าง
ก็เลยยังไม่ได้เห็นแหวนเพชรเม็ดเป้งของเพื่อน
อุ๊ยเห็นแล้วเขาส่งไลน์มาค่ะเขาบอกว่า
เออ เออ ชมจริงไหม
แสบตาป้า
เออ
เอ
เขาขิงเราอ่
เอาเขามาขิงเห
จริงเหร
ะ
รอคะ
อ
เขาขิงเราเขาเขาเขาถ่ายรูปมาอย่างนี้แล้วเขาก็พิมพ์มาบอกว่าแสบตาป้า
อืม
วันนั้นเขาบอกสื่อว่าเม็ดเล็กนะคะแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันเล็กไหมอะคะ
เออ
มันไม่สำคัญที่ไซส์
อ่
อ่า
ค่ะมันสำ
เออ
า
คัญที่คนให้
เออ
อ่า
พี่กี้พี่กี้ได้ถาม moment แมท
มีแอบน้อยใจ
moment ตอนนั้นว่ามันเป็นยังไงส่วนตัวเขารู้สึกไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีถามค่ะถามว่าแบบเออเซอร์ไพรส์ไหม
อืม เออ
รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากชุดแล้วก็รู้เลยว่าไม่รู้
เออ
ถ้ารู้นะนางต้องลาก
เรสมา
ต้องเป็นเดรสมาต้องเป็น
ชีต้องใหญ่กว่านั้นเออ
เออ
เดรสมาเลยเราก็ดีใจที่เขาแบบเอ่อ happy แล้วก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆวันนั้นอยู่ในสายอะไรด้วยไหมคะตอนที่แบบเขาเซอร์ไพรส์ อะไรกัน
อยู่ค่ะอยู่ก็เอ่อยาย่าเป็นคน FaceTime มาให้ใช่ค่ะระหว่างเซอร์ไพรส์
อืมอืม
คือแต่เรารู้ก่อนใช่ไหมว่าเอ้ยเขาจะเซอร์ไพรส์กันทริปนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีแอบน้อยใจบ้างไหมคะไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้น้อยใจค่ะแค่เสียดายเฉยๆแต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
คิมเขาบอกว่าถ้าวันนั้นณจุดนั้นพี่หมากเอาดอกหญ้ามาให้เขาก็เอาเชื่อไหมคะ
ก็เอา
เชื่อไหมคะ
ก็บอกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ของ
เออ
มันอยู่ที่คน
อ่า
เออ
เออ
เคยเคยแยบแยบแอบถามไหมว่าแบบเอ้ยถ้าเขาถ้ามาขอจะตกลงไหมหรืออะไรเงี้ยแอบหลอกถามไปก่อนหน้านี้เออ
เคยค่ะเคยแอบหลอกถาม
แล้วเขาว่าไง
อืม
ไม่ได้ไม่บอกมันความลับระหว่างเพื่อนกัน
ไม่ขายเพื่อนเนาะเออ
อันนี้อันนี้ถามให้หมากหรือว่าถามอยากรู้เอง
ไม่ค่ะ ถามให้หมากด้วย
เออ
แล้วก็ถามอยากรู้เองด้วยแหละ
เออ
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 อ่าอ่ะถามถามเรื่องจัสตินหน่อยค่ะเป็นแฟนคลับ
เออ
ค่ะ
จัสตินเหมือนกันเขาจะกลับ
ดีใจไหม
ค่ะ
เขาจะมาไทย
คะเขาจะมาที่ไทยแล้ว
ดีใจมาก
เออ
เออ
ดีใจมากอยากให้คุณมาเห็นเมืองไทย
เออ เออ
แล้วเราแล้วเราเอฟบัตรทัน
ทันไหม
ได้กี่ใบคะ
คือกี้อะคือกี้อยากไปกับเพื่อนด้วยก็เลยคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวฝั่งเนี้ยก็จะกดบัตรนะฝั่งนู้นก็กดบัตรฝั่งนี้ก็มีพนักงานออฟฟิศ
อืม
อ่า
อ่า
วันนั้นไม่ทำงาน
อ๋อเหรอ
อ่าให้ทุกคนหยุดเพื่อกดบัตร
พนักงาน
เปิดทุกจอ
คอมคอมที่ตัดต่อ on the run ไม่ตัดต่อวันนั้น
เออ
อ่า
ต้องกดบัตรแล้วเพื่อนก็ฝั่งนู้นก็คือพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนก็คือ
เอาหมด
เอาหมด
เออ
แต่ฝั่งกี้อ่ะไม่ได้ไปได้ฝั่งนู้น
อ๋
อ่า
แต่ก็ยังโอเค
อ เออเออ
คือ ฝั่งนู้นได้ได้กันมาเนี่ยสองสามคน
เตรียมเตรียมตัวก่อนที่เขาจะเปิดให้จองกี่ชั่วโมงคะ
อ๋อ
ก็ต้องต่อคิวค่ะมันจะ
เออเออ
เออ
มีเหมือนแบบเออเขาจองรู้สึกว่าจะสิบโมง
อ่าใช่
เรา
อ่า
สิบโมง
ก็ต้องไปก่อน
อืม
พูดถึงว่าต้องเข้าไปในเว็บก่อน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแบบตามขั้นตอนคือเขาเอฟกันยังเอ้ยกดกันยังไงเราก็อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ใจหายไหมตอน
ก็มันดีนะ
อ๋อใจหายไหมตอนฝั่งเราไม่ได้อ่ะ
เออเพราะเรามีประเออ เออตอนที่แบบไม่ได้แป้วไปมันตอนนั้น
ก็ไม่ได้แป้วคิดไว้แล้วถ้าสมมติไม่ได้ก็เออใครที่ได้ก็มาขายต่อให้เราแล้วกัน
เอายอมซื้อเหรอ
พร้อมซื้อยอมซื้อพร้อมซื้อ resale
เออพี่พี่เกเห็นไหมเขามีขายมาเป็นล้านเลยอ่ะ
หลักล้านนะพี่
ใบละเป็นล้านเนี้ย
พี่คิดว่ามันทำมาอย่างนั้นนะมันไม่มีคนซื้อหรอกร้านหนึ่งใครจะซื้อ
เออเออ เออ
งานปั่นปั่นคอนเทนต์แหม
ใช่ไหม
อ่า
อ่ะส่วน
ยุคนี้มันก็ต้องมีคอนเทนต์
เออส่วนตัวถ้าเราไหวเราไหวที่เท่าไหร่คะสมมติเขามาขายต่อเราอะไรเงี้ย
อ่ะห้าหมื่นเราก็ได้ก็กดมาแล้ว
ห้าหมื่นเคยกดมาแล้วนะห้าหมื่นอ่ะ
เฮ้ย
เออตอนที่ แอล เอ
เอาสิ
เรา
เออ
อ่า
ตัวจริงอ่ะตัวจริง
เออ
งานทำงานมาเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก
เออ เออ
ทุกวันนี้ที่ทำงานไม่ใช่แล้วช้อปปิ้งกับซื้อของจัสตินแค่นั้นแหละ
เออเออ
อ๋อ
ยังไงก็ได้นะยอมเสียนะต้องต้องไปดูให้
ยังไง
มันก็ได้ในระดับหนึ่ง
ได้
เออ
ที่แบบเราไหวอะไรอย่างนั้นนะคะ
เออ
แต่แม้จะฟินจากที่
เออ
แอล เอ มาแล้วก็ยังอยากจะฟินต่อที่เมืองไทย
คือที่ แอล เอ เนี่ยกี้ไม่ได้แบบไม่ได้ได้ตั๋วที่แบบข้างหน้า
ไกล
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าไอ้ตั๋วที่กี้ซื้อห้าหมื่นอ่ะเขาไม่ได้ให้
อืม
meet and greet ที่จริงเขาจะมี meet and greet นะคะ
อืม
meet and greet ก็คือเราสามารถเข้าไปแบบว่า hi
เสียหายทักทาย
อ๋อ I'm from Thailand นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะ
เออ
cancel ไปเพราะว่าเขาติดโควิดเขาก็เลย
ค่ะ
cancel ไป
อืม
แล้วเราก็เลยได้เงินห้าหมื่นนั้นคืน
อ๋อ
แล้วกี้ก็เลยต้องไปต่อคิวหน้า
นะ
หน้าหน้าคอนเสิร์ตอะค่ะ ต่อคิวอยู่สองชั่วโมงคือคือเมืองไทยว่ายากแล้วอะที่กี้ไป แอล เอ อะกี้เหนื่อยกว่าที่เมืองไทยอีกนะ
เออ
เพราะว่ากี้ต้องไปต่อคิวอยู่สองชั่วโมง แล้วก็แบบ มันวุ่นวายมากเลยอะแบบใจก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ชุดก็ใส่มาแล้วแบบ
เออ
เออ
มัน
เออ
ความทุ่มเทนะ
ใช่แต่ มันต้องทุ่มเท
เออก็เรียกว่า
หนาวก็หนาวคิดดูว่ายืนหนาวอะ สิบสี่องศายืนหนาวข้างนอกอะกับดับเบิลยู
เออเออ
เจ มาสองชั่วโมงอะ
เออ
เออ
ถ้าสมมติว่าอยู่คือแบบ สู้
เออแม่แม่เต็มเออ
ดูก็คือเราเราซ้อมมาแล้วจาก แอล เอ กดจึ๊ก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 
เราซ้อมเรามีการซ้อมมาแล้ว
เออแม่แม่เต็มที่ขนาดนี้พี่พี่ปอกว่าไงบ้างคะ
เออ ระดับ
พี่ปอก็บอกว่าเออเอาตามสะดวกเลยแม่เอ้ย
เออ
รอบนี้รอบนี้ได้แถวหน้าไหมอ่ะ
ตามใจอยู่เนาะ
อะไรนะคะ
รอบนี้ได้แถวหน้าไหม รอบเนี้ยที่ของเพื่อนอ่ะ
ที่เพื่อนกดได้
ได้แถวหน้า
มันเป็นมันเป็นตั๋วแพงสุด แต่ไม่ใช่โรหน้าสุด
อ่า
อืม
แต่
ก็โอเค
เออมันได้มันได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนอกเหนือจากอย่างอื่น
คอนเสิร์ตอย่างเดียว
ก็มีของเขิงมันก็มี
อืม
merchandise แหละ แต่ถามว่า merchandise มันก็ซื้อที่หน้างานได้
อ่า
แค่ว่าอันนี้มันเป็นแพ็คก็คงมีแบบ เสื้อ หมวก
อ่า
ใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีการทัดเกิดขึ้นไฮทัชไม่มีเกิดขึ้นไม่มีไฮทัชอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ
ไม่มี
เกิดขึ้นเนาะ
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรกันแบบ
ไอ ไม่มีมีเอ็นกีไฮทัช
ไฮทัชแบบ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี meet and greet ค่ะ
อ่า
ไม่มี meet and greet ถ้ามีเราก็ซื้อ
เออทุ่มอีกแล้ว
อ่า
ใช่
เป็นแฟนคลับจัสตินมากี่ปีแล้ว
นาน
โอ้ย คอนเสิร์ตตอน
แปดปีที่แล้ว
ครั้งที่แล้วที่เขามากี้ก็ไปดูนะ กี้ไปดูคนเดียวด้วย เพราะกี้ได้บัตรใบเดียว
อืม
ใช่
อะไรอะไรอะไรทำให้ชอบเขาอะคะ
ชอบอะตอนเริ่มแรกเลยคือหล่อพูดตามตรง
<laughs>
เราจะไม่อ้อมค้อมอะไรเริ่มแรก
เออ
เออ
คือหล่อ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย แบบ
โอเค
คือเพลงเขาดีมากๆ
อืมอืม
แบบดีแบบดีจริง ๆอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบขนาดเพื่อนผู้ชายเราที่ไม่ชอบอ่ะยังบอกว่ายอมรับเลยว่า
อืม
เพลงแบบเพลงเขาปังปุริเย่มากช่วงนี้ก็เลยแบบ
อืม
ก็ชอบต่อเนื่อง เพราะเขาไม่ตกเลย
อ่า
อ่า
มีจัสตินในสายเลือด
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยว prop prop ชุดพร้อมไหมคะ
ชุดเราต้องตัดใหม่
เอ้า
อ๋อเหรอ
เอ อ
เราต้องเซ็ตชุดใหม่
มันต้องเป็นยังไงอะคะชุดไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
เออ
มัน ไหนๆเราก็ได้ข้างหน้าแล้ว
เออ
อ่า
เผื่อชุดจะทำให้เขา
จัสตินต้องเห็น
ต้องโดดเด่น
เห็นเรา
ต้องให้เขาเห็นเหรอ
ต้องเขาต้องเห็น
เออ
โดดเด่นแต่ไม่น่ากลัว
อ่า
อ่าเครื่องหัวมาไหมคะมีใส่เครื่องหัวไหมเตรียมไหม
สีอะไรดีคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เครื่องหัวไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวบังเพื่อนข้างหลัง
มันจะ มันจะเดี๋ยวเขาคิดว่านางรำไม่ได้เรา
เด่นไป
เรา บอกแล้วว่า โดดเด่น
เอกลักษณ์
แต่ไม่น่ากลัว
อ่า
เออแต่ไม่น่ากลัวโอเค
อืม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณพี่กี้ค่ะ
เออ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ